สวัสดีค่ะ วันนี้ปรึกษา Academy มีเรื่องราวดีๆ มาฝากเพื่อนๆทุกคนกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะขอแนะนำ Purpose Vision Core Value ตัวใหม่ของพฤกษาโฮลดิ้งให้เพื่อนๆทุกคนได้ทำความรู้จักกันค่ะ ในอดีต บริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ปัจจุบัน บริษัทได้ขยายธุรกิจในนามบริษัทพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชน เพื่อสร้างการใช้ชีวิตให้ครอบคลุม ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของสังคมในปัจจุบัน ซึ่งประกอบไปด้วยธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โรงพยาบาล บริษัทผลิตแผ่นพรีคาสต์ ธุรกิจอีคอมเมิร์ซ และธุรกิจอื่น ๆ ที่มาร่วมสร้างคุณค่าให้กับสังคมและชุมชนให้ดียิ่งยิ่งขึ้น และนี่จึงเป็นที่มาของการปรับ Purpose Vision และ Core Values ให้ครอบคลุมกับทุกธุรกิจและบริการของบริษัทพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชน ที่จะร่วมกันผนึกกำลัง ร่วมสร้างความเป็นอยู่ที่ดี สุขภาพที่ดี ชุมชนที่ดี ทั้งหมดนี้คือปัจจัยสุขที่ทำให้เราทุกคนมีชีวิต อยู่ดีมีสุข Purpose ของเรา เรามุ่งมั่นใส่ใจที่จะส่งมอบสิ่งที่จะช่วยรังสรรค์ความเป็นอยู่ที่ดี เติมเต็มประสบการณ์การใช้ชีวิตที่เปี่ยมด้วยความสุข และพร้อมสร้างชุมชนที่ยั่งยืนยิ่งขึ้น ใส่ใจเพื่อทั้งชีวิต อยู่ดีมีสุข วิสัยทัศน์ของเรา เรามุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์การอยู่อาศัยที่ดี และพัฒนาชุมชนให้ดียิ่งขึ้น เพื่อขับเคลื่อนทุกชีวิตและสังคมให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน ทั้งในวันนี้และวันพรุ่งนี้ มาถึง Core Values ของพวกเราแล้วนะคะ ตัวย่อนี้อ่านว่า อี เอส จี Forward People มีทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ ข้อ หนึ่ง Customer Empathy Quality as a Core ใส่ใจ เข้าใจลูกค้า โดยต้องใช้ใจฟังด้วยความใส่ใจ เพื่อเข้าใจความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง ข้อ สอง Drive for Synergy ร่วมใจไปด้วยกัน บริษัทพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจที่หลากหลาย บริษัทจะเติบโตอย่างยั่งยืนได้ พนักงานทุกคนของบริษัทในเครือ จะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ร่วมแรงร่วมใจกัน ข้อ สาม Impact for Good ใช้ใจทำดี เพื่อผลลัพธ์ที่ดี บริษัทดำเนินงานเรื่องธรรมาภิบาลที่เข้มแข็ง พนักงานในองค์กรทุกคนมีธรรมาภิบาลในการทำงาน ทำงานด้วยความโปร่งใส มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อตอบแทนสังคม ข้อ สี่ Forward Thinking เปิดใจ กล้าทำ สร้างสรรค์ความก้าวหน้า บริษัทสนับสนุนให้พนักงานได้พัฒนาทักษะความรู้อยู่เสมอ เปิดโอกาสให้แสดงไอเดียใหม่ๆ สนับสนุนเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ข้อ ห้า People first Trust Respect and Have fun บริษัทให้ความสำคัญกับพนักงานเป็นอันดับแรก เชื่อมั่นในศักยภาพของพนักงาน ให้เกียรติ รวมถึงส่งเสริมให้พนักงานมีความรู้ความสามารถในการทำงาน และสิ่งที่สำคัญคือ ขอให้พนักงานทุกคนสนุกกับการทำงาน และทั้งหมดนี้คือ Core Values ตัวใหม่ทั้ง ห้า ข้อ อี เอส จี Forward People คิดว่าเพื่อนๆ คงจะจำกันได้แล้วใช่ไหมคะ ในคลิปถัดไปเราจะนำตัวอย่างพฤติกรรมของ Core Values ทั้ง ห้า ข้อมาฝากกันนะคะ รอติดตามกันให้ได้ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย